สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินเพิ่มกันเด้อหมด
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน
สุขุทุกคน หมดสุขุทุกคน
ก่อนอื่นหมดอ้นกา อยากมาขอบพระคุณแม่เม่หลายๆเด้อจ้าที่ ฝากเงินมาซอยเว้าเรื่องลูกแหละพี่น้องเพิ่นฝากมา อ่าหมื่นเจ็ดกับสี่สี่ร้อยบาท แล้วก็ ให้อ้นเอาใส่มืออันซาวลี่ อ่า
สวัสดีพี่น้อง
สองพันบาทลี่ก็ได้หับแล้วเนาะลี่เนาะ
แม่นนะครับแล้ว
ใช้เงินเด้
เดลี่
เอามาโชว์พี่น้องเบิ่งเลยเงิน
ไปเด้อพี่น้องสองพันนี่
ได้เด้อแม่เม่เด้อได้หับเลยเด้อขอบพระคุณแม่เม่หลายๆที่ซอยเรือครอบครัวอ้นมาตลอดแล้วก็
ได้เลยเด้อแม่แม่
อ่าแต่ละซ่องแต่ละคนน้องๆแล้วก็เอื้อยๆอ้ายๆ ที่ซอยมาตลอดแม่เม่กับเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเอ้ยฝากมาซอยตลอดขอบพระคุณแม่เม่หลายๆแม่น
นี่ก็ขอขอบคุณแม่แม่หลายๆเด้อคือแม่แม่ฝาก
ขอให้แม่เม่อันร่ำรวยเด้อจ้าขอให้แม่มีสุขภาพเข้มแข็งเจริญ
แข็งแข็งแห้งเจริญ
รุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อจ้าขอบพระคุณแม่เม่หลายๆ
กินบ่ให้บกจกบ่ให้ลงเด้อ
แม่น
ด้วยหันเงินไหลเข่าท่องไหลเข่าเด้อไหลขัดไปเรื่อยๆแม่แม่สุขภาพเข้มแข็งสิซอยเรือ
แม่น อ่าเสียงฟ้าเสียงฝนเด้อพี่น้องเด้ออันน้องกะดังแน่กะ มืดฟ้ามืดฝนกะอ้นกับแม่ก็สิไปเฮือนพี่น้องคือเก่าหั่นแหละ ไปปรึกษาก่อนมื้อนี้คือสิปรึกษาหารือกันมื้อนี้คือถ้า อันนั้นอันนั้นก็มื้ออื่นเนาะเพราะว่าเพิ่นว่ามื้ออื่น
คันว่าวหรือเป็นมืออื่นเพราะว่ามื้อนี้
กันเว้ากันแท้ๆก็เป็นมื้ออื่นเลยพี่น้อง
พออ้นกะกำลังลงมาฮอดแกงกระเบ้าเลยพี่น้อง สิฮอดแล้ว
ไม่ไหวรีบอกกัน
โอ้ละแวแว
เพิ่นแว่เฮือนเด้ แว่เฮือนลูกสาว
เออ
แว่หานางนก
คันละบ่แวให้ฮอดจะถึงละแวหันแวนี่เลย
เสียงฝน เสียงลม
เป็นบ่เฮ็ด
มาเด้อจ้าบัดนี้มากินนั่นเส้นน้ำกันพี่น้อง อ้นน่ะคือวุ้นเส้นอีแม่คือเฟอสาวลี่กับเฟอ
ดีกับพ่อเอง
กินแล้วก็สิไปเวียกต่อ หมดมื้อแล้วมื้อนี้ มันยันแต่ฝนตกห่ำเนาะ
อะไร
อืม
จ้า เสียงฝน เสียงฝน
ผลหายใหญ่ แปะปอกแปะ
เสียงฝนพี่น้อง อ้นจะขอโทษขออภัยเด้อถ้าเสียงน้องพี่น้องบ่ยินอ้นบ่โทรศัพท์ก็ตั้งไกลขนาดยันบ่ได้ยิน เสียงฝน มาตั้งใกล้ๆ <laughs> ยันมาให้ ฝนตกแห้ง เสียงรอเสียงรอฝนนะจ้า
เราเปียกมันมาเลย
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยนี่แหละเหตุงานก็มีอุปสรรค มากินเพลนำกันนะจ้าอ้นกะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามอ้นมาตลอดแล้วก็ให้กำลังใจอ้นมาตลอดอ้นขอบพระคุณอีหลี ขอบพระคุณหลายๆที่ให้กำลังใจอ้น แล้วก็ขอบพระคุณแม่เมแทนสาวลี่อีกเทื่อหนึ่งนะจ้าขอบพระคุณหลายๆที่มีน้ำจิตน้ำใจฝากเงินมาให้หมู่อ้นอ้นกะไปน้ำอ้นอ้นกะบ่มีเงินทองที่ว่าเออให้เพิ่นหรอกพี่น้องกะ หมู่คู่แหละมีแต่ว่าเฮ็ดนำกันหักแพงกันไปนำกันไปมานำกันพี่น้องเพิ่นก็ดีใจเพราะว่าผ่านมาก็บ่เคยอ่า บ่เคยได้เงินหลายปานนี้ที่ว่าบ่ได้ อ่าตอบแทนอิหยัง แบบว่า ผ่านมาก็ได้เงินก็เฮ็ดหาแม่เนาะแลกแลกด้วยแรงตัวเองแรงงานตัวเองผ่านมาก็บ่เคยได้เงินแบบมาแบบ ให้แบบได้มาได้มาละล่าเนาะแม่เนาะ ขอบพระคุณแม่เมย์ขอแม่เมย์เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานคือเก่านะแม่เมย์เด้อขอบพระคุณหลายๆเพราะว่าไผก็ดีใจ ที่ว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์แม่เนาะ สนับสนุนมาตลอด
ดีใจทั้งแม่ก็ดีใจทั้งครอบครัวดีใจหลายที่
แม่ก็อุกใจน้ำอ้นได้อุกใจว่าเอ้าลูกนี่เฮ็ดจังได้เฮาก็บ่มีอ้นก็ว่าสิเอาทองไปขายเพราะว่าเจ๊บอกกับเจ๊แล้วบ่คืนเจ๊เจ๊ว่าเออสิพาไป แต่บังเอิญแม่เมย์เพิ่นก็มีน้ำคิดน้ำใจเนาะเพิ่นโทรมาหาอ้นคืนนี้สิฝากเงินมาซอยเว้าเรื่องลูกเรื่องเต้าหั่นแหละพี่น้อง อ้นก็เลยยังบ่ทันได้ขายถ้าว่ามันบ่พอได้ได้นั่นนี่ก็ก็สิขายหั่นแหละเพราะว่าได้ก็สิสู้นะพี่น้องได้ก็เพิ่งทางนั้นก็คือสิบ่ยอมประมาณนี้ ก็คำน่ะเว้ากันซ่าก็ขอโทษขออภัยบางทียังมี เอฟ ซี ที่บ่เข้าใจอ้น ว่า รอรอรอขอเงินจาก เอฟ ซี รอขอทานนู่นนี่นั่นบางทีมันโมแม่นเด้อพี่น้องต้องรออ้นต้องเพราะว่าคุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ใจเย็นๆแม่เนาะจักสิเฮ็ดได้เพิ่นสิพาไปเว้ากับพี่น้อง เพิ่นบอกให้ใจเย็นๆที่ว่า อ้นหลายใจร้อนหลายมันสิ มันสิบ่ได้นะมันสิเป็นอะไรใส่ตัวเองผู้ใหญ่เพิ่นก็เว้ามาในนั้นแนะนำค่อยเป็นค่อยไปเพิ่นก็บอกอ้นแนวนั้นอยากให้ เอฟ ซี น่ะเข้าใจ เพราะว่า มันก็ได้บ่บ่มีมันก็ต้องค้นคว้าหาอะไรพี่น้อง นั่นแม่เนาะ มีอ้นก็มีดินก็สิขายดินสิขายหมดผู้อ้นก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่บ่มีผู้ใดฮู้นำอ้นบางทีอ้นก็บ่ได้เว้าออกไปหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องมีบางครั้งบางคราวเรื่องราวที่เก็บไว้แน่แล้วก็มีเรื่องราวที่เว้าออกไปแน่
อืม
แต่ละเรื่องแต่ละอย่างกันแม่เนาะ ก็คืออยากให้เข้าใจอ้นอะไรพี่น้องแต่ว่าก็ขอบพระคุณที่ผู้เพิ่นที่เข้าใจแล้วก็ผู้ที่ยังบ่เข้าใจเด้อขอบพระคุณหลายๆเว้าหลายก็เพ้อกับสิไข่พี่น้อง
สิร้อนเนอะ
สิร้อน สิร้อนสิไข่พี่น้องมามามากินนำกันบัดนี้ บางทีก็ นอนให้แบบมันเหลือใจแบบอิหยังมันมาเจอ ปัญหาที่รุมเร้าให้บาดเดียวคิดพี่น้องเอ้ย คิดนู่นนี่นั่นหลายอย่างคิดย่านพ่อแม่คิดนำอุกใจนำพ่อนำแม่ บ่อยากให้พ่อแม่ค่ะอุกใจนำอ้นบ่อยากให้บ่อยากให้เพิ่นคิดหลาย แบบคนผู้เดียวแล้วให้หมู่คิดนำโตหาอ้นก็คิดคือกันพี่น้อง ในเรื่องมันเป็นมาแล้วนี่มันก็จำเป็นพี่น้องเอ้ย คือนี่ได้ในใจเนี่ย คนกับแม่สิไปพากันไปมื้อนี้ แบบไงเพิ่นโทรมาแบบ
อืม
มื้ออื่นก่อนเพิ่นไปเพราะว่ามื้อแลงเพิ่นสิมาหา เราเอาลูกน้องเราไปนำมื้ออื่น เป็นวันจันทร์เลยเนาะ วันราชการ ลมก่อนลมกับอีแม่ก่อน
คือเฮาน่ะมันเว้ากันง่ายอยู่มันสิยากเนาะเขา
แม่
อืมน้องเขา
ยากกว่าหนึ่งมาย่านเขาบ่อยู่บ่อยู่บ่ตัวมันหั่นละกับเจ้าพ่อมันเจ้าปู่หั่นละบ่ไปสิดอกเบิ่งคัก
แม่
อืม
แม่
บอกอ้องบ่อยู่ก็ว่าบ่แล้วนะ
บ่อยู่แน่นอนบ่อยู่แน่นอนพอมันอันนั้นเห็นนำตัวนั้นแหละ
อืมมันมัน
มันก็ย่านพอตำรวจไปนำได้แบบนี้
ตำรวจไปนำมันก็ยากของมันละ
ตำรวจไปนำสามคน
มันบ่อยู่กับบ่ได้แล้วจังได้นำมาเว้าได้
สองคนสามคน
ต้องซ่องหน้าได้พอเด้
อืม
มันมีสิทธิ์ในผัวเป็นพ่อเลยค่ะ
เออ
พ่อมันต้องอยู่ปู่บ่มีสิทธิ์อีก
อืม
แล้วเอาเรื่องเว้าค่ะต้องพ่อมันอีกนักแน่นพอมันพูด
ปู่จะมาว่าแทนมาแล้ว
พอสิเว้าแทนบอกบัดนี้
พ่อยังคือเฮาไปกะคือเฮาเว้ากับอันนั้นกะมันก็ว่าบ่สุดในอีพ่อดอกอ้นเลยหา
เออเออก็นั่นแหละ
บ่สุดในอีพ่อดอก คือสิเอาลูกไปแต่ละเทื่อกะ
มันก็ย่านเสียวเอ้ยมันก็ย่านของมัน
เอาก็อยากเว้ากันแบบดีๆงามๆเนี่ยนะบ่อยากสร้างศัตรู
มา
เออ
เนี่ยนะ
แม่
ให้เกิ่งเพิ่นเกิ่งโต้น คุณก็ให้เป็นพี่มาพี่ก็ให้เป็นน้องอะแหละไปคุณกินปลามาพี่กินข้าวเกลียดสร้างกันไปซังเพิ่งคำนี้แม่นะว่า มันเว้ากันได้ อันนี้เป็นนิสัยของแม่ด้วย แม่บ่เคยคิดบ่เคยเรียบบ่เคยมีปัญหาบ่เคยว่า
เจอปัญหานี่แหละปัญหารุมเร้านี่แหละปัญหารุมเร้า
สิบ่ถือกับผู้นั้นบ่ถือกับผู้นี้
เจอปัญหาเขาปุ๊บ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 บัดเดียวนู่นนี่นั่นนี่เขาจะฆ่าตัวตายปุ๊บปุ๊บ
บ่มักเป็นถอยเป็นความคนไปอยู่ไสคนบ่มีถอยมีความน่ะ ก็จังว่าอยู่ไสก็ให้มันถือค่ะ
ปัญหารุมเร้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมากับพ่อกับแม่กับพังท่วมแล้ว มาหามาลิ้นน้ำร้านก็โอ้บ่เป็นหยังดอกร้านที่เจ้าอยู่น้ำข่อยแหละข่อยสิเลี้ยง มันใหญ่ที่เจ้าจึงมาเอามาอยู่น้ำ บัดมันใหญ่เอาคือนี่แหละอ้นเที่ยวไปหากับบ่ให้ไป มาหากับมาหาดุแท้ๆว่ะ
เขาเฮ็ดยากใส่ ดองนี่มันดีโพดดองนี่นะ จบโพด ง่ายอีกจบอีก อ่ะเฮาดีนะหมู่หมู่บ่ดีนำเฮาเลยจ้ะ
เออ
เอามันไปกว่าคำบน ตายเนาะลี่เพิ่นเว้ามันนะ
อืม
เออเอามันไปยังมีการตายเกิดขึ้นอยู่ว่าเออมีก็มีแหละเพราะว่าเอาสิเอิ้นพ่อแม่เฮาลงมาเว้าเนาะลิ
ไผ
ปู่
ปู่เฮาอะไรเว้า
ปู่ได้บอกเองกับปากว่า
เพิ่นบ่สิตายหรือไผสิตาย
จักแหละ อะไรบ่เฮาอุกใจมันเฮาคือเฮาอุกใจในคำเว้าของเราแต่ละคำที่เขาเว้ากันมา
อืม
อืม
นั่นแหละอ้นก็อยากให้ เอฟ ซี เข้าใจอ้นแน่อย่างมันก็เรื่องมันก็ต้องคอยเป็นคอยไปพี่น้อง
เขาเก่งโพดระเบ้อราคาสิค้าแล้วจังฮัก
อืม คลิปนี้อ้นกับสิได้ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซนะจ้าแล้วก็
แม่จี้พอแอร์นั่นนะจ้า สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย